เราจะให้น้องทั้งสี่ท่านนะครับยกห่วงไว้แบบนี้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ <laughs> อ่าเล็งดูแล้วเห็นแล้วครูฟิวเล็งดูแล้วไม่ตรงขยับมาอีกครับนี่ได้แล้ว
ไม่โทษค่ะ
ต่อไปน้องข้าวปั้นจะโดดห่วงโชว์ อ่ะข้าวปั้น เพื่อความยากขึ้นไปปั่นจิ้งหรีดก่อนสักสิบรอบเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเอาโชว์หน่อยลูก นี่ พร้อมแล้ว เอาดีนะ ข้าวปั้นพร้อมแล้วไป ฮึบ ฮึบฮึบฮึบอ่า ไม่ อีกอันนึงลูกฮึบ ปึ๊บนี่ปิดท้ายปั๊บนี่ดูทันไหมครับดูทันไหม หนึ่งสองสามเอาถึงตรงนี้สี่เอาอีกรอบ ฮึบห้า ฮึบนี่ ขาสั้นๆวิ่งเร็วมากเอาไงต่อไอ้ก็เขาปั้น อ่ะเขาปั้นไปครูก่อน หายใจลึกๆไป เย็บ
โอ้โหไต่เชือกอะคะดูดิ
เย็บปึ๊บเย็บหมาไต่ลวดครับเย็บ้
โอ
เย็บใครเตรียมกล้องไม่ทันเตรียมให้ทันนะครับ
โอ้ยเก่งอ่ะ
เย็บ จับปึ๊บจับดีๆเออปั้นไต่ลวด
เก่งนะลูกนะ โอ้ยตบมือครับตบมือครับตบมือ
ใครถ่ายรูปไม่ทันครับตกลงมานะถึงหมอเลยนะ อ่ะเอาให้ดีแล้วเอาให้ดีหายใจลึกๆมาพร้อมแล้วไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันสั่นเฮ้ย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 เอาไงดีเฮ้ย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 ทำไมข้างนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมข้างนี้มันเหมือนจะตกเลยโอ้ยเอาดีลูกเอาดีจับดีดีเอาดีครับเฮ้ยจับจับ
อุ้ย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 เอ้ยได้เลย
เอ้ ครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ
คอยตั้ง
ตัวที่อยู่ลำริมสุดฝั่งนี้นะครับ ทำการควบคุมโดยร้อยพร้อมกับบัดดี้น้องมะยม นะครับเป็นสุนัขสะกดรอย
วิ่งรอบสุนัขตั้ง
ตัวต่อมานะครับดาบตำรวจธีรยุทธ์ บัญจมาศนะครับพร้อมกับ น้องอลันนะครับเป็นสุนัขสะกดรอย ตัวต่อมาผู้นำทีมงานของเรา นะครับร้อยตำรวจโทบรรยงพลดงนอกพร้อมกับ สุนัขตำรวจตรีมาย่าเป็นสุนัขตรวจค้น
ทั้งหมดให้สุนัขนั่งตั้ง
ยาเสพติด ตัวต่อมานะครับสิบตำรวจโทจิรวัฒน์ใหญ่แก้วนะครับพร้อมกับ
ทั้งหมดเรียกสุนัขมาหา
สุนัขตำรวจตรี กาลิกนะครับเป็นสุนัขตรวจค้นวัตถุระเบิดตัวต่อมาดาบตำรวจไม่ใช่ว่าที่ร้อยตำรวจตรีนะครับ อันนี้กำลัง อบรมนะครับวันนี้ก็โดดเรียนมา
ตาขึ้น
นะครับดาบตำรวจสุภาพเนื่องอาชาพร้อมกับ
แถว
สุนัขตำรวจตรีสตาร์นะครับเป็นสุนัขตรวจค้นยาเสพติด สุนัขของเรานะครับใช้หนึ่งตัวต่อหนึ่งหน้าที่
ทางหลังห้าเก้าสั่งให้สุนัขคอยตั้ง
เป็นการสั่งด้านหลังนะครับให้สั่งให้คอย น้องจะต้องคอย การฝึกสุนัขอาศัยหลักห้าประการนะครับ หนึ่งรู้วิธีการ
ให้สุนัขหมอบตั้ง
สองทำซ้ำ สามต้องมีความอดทน สี่ต้องชมเชย ห้าต้องแก้ไขหากมีการทำผิดพลาด
ทั้งหมดให้สุนัขนั่ง
สั่งนั่งจะมีหันชำระเจ้าของตัวเองเท่านั้น วันนี้สุนัขของเราก็ตื่นเช้านิดหนึ่งนะครับ ตื่นตีห้า
ตาขึ้น
วันนี้ต้องรีบเดินทางเพราะว่า
แถว หยุด
เด็กๆรออยู่ เสร็จจากการทำการแสดงที่นี่เราจะมีอีกสามแห่งด้วยกันนะครับ
ขวา